ครับ ลดละเลิกนะครับแล้วก็ระงับยับยั้งไม่ให้ปัญหายาเสพติด มีในหมู่บ้านของเรา วันนี้เราได้มารวมพลังกันในการที่จะ เดิน รวมตัวพี่น้องในหมู่บ้านนะครับในทุกแห่งทุกที่ได้เห็นภาพของพวกเรา
ไป ขยับห่างกันประมาณ สองบล็อกนะครับ สองบล็อก นะครับ เพื่อ นะครับ ถ่ายภาพนะครับ ถ้าเกิดว่าด้านหน้า
ขณะนี้ทางภาคีเครือข่ายทุกท่านนะครับ ทางคณะครูอาจารย์นะครับที่จะช่วยกันอบรมบ่มนิสัยนะครับพร้อมด้วย
ถือว่า เป็นภัยร้ายแรง ในชุมชนของตำบลบ้านกลาง และก็องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องที่ สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ตำบลบ้านกลางเป็นอย่างยิ่งนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลาง เลยให้ความสำคัญเกี่ยวกับ การป้องกัน เพื่ออนาคตของลูกหลานชาวบ้านกลางของเรา ในส่วนนี้นะครับที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลาง ร่วมกับฝ่ายชุมชนในตำบลบ้านกลาง เพราะว่า องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางก็ตระหนักดีนะครับ ตระหนักดีเกี่ยวกับ กลุ่มองค์กรอะไรต่างๆ ที่มีส่วน เกี่ยวกับ ยาเสพติดแบบนี้เราจะปล่อยให้กับกลุ่มองค์กรใดกลุ่มองค์กรหนึ่ง คนใดคนหนึ่ง ทำอยู่คนเดียวไม่ได้นะครับ เพราะว่า ทุกวันนี้ลูกหลานของเรา นะครับเฉพาะทั้งยาบ้านี่ก็ มันจะมีเพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ละกลุ่มแต่ละองค์กร จะต้องอาศัย หน่วยงานต่างๆ เข้ามาร่วมช่วยกันในวันนี้นะครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านกลางก็มีส่วนช่วยเหลือในงบประมาณที่มีการจัดรณรงค์ เดินรณรงค์ ต่อต้านยาเสพติดในที่บ้านดงติ้ววันนี้นะครับ ก็ต้องอาศัยมวลชนด้วยนะครับทีนี้ขอฝากทางคณะ ชาวบ้านชุมชนต่างๆ ต้อง ช่วยกันเกี่ยวกับ ยาเสพติดโดยเฉพาะยาบ้านะครับ เราจะต้องป้องกันลูกหลานของเรา เพื่อไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้อง และก็ทางกลุ่มองค์กรต่างๆพี่น้องประชาชนทุกๆท่านจะต้องร่วมกันช่วยกันดูแลเพื่อให้ลูกหลานของเรามีอนาคตที่ดีต่อไปครับ